สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาดู มะม่วงไข่พระอาทิตย์นะครับ นี่ครับ มะม่วงไข่พระอาทิตย์ครับจะเป็นลูกนี้นะครับนี่ครับลูกแดงๆลูกก็จะไม่ค่อยใหญ่มากครับป้อมๆแต่รสชาติอร่อยครับ เปลือกแดงสีสวยครับผมนี่ครับ ลักษณะใบก็จะเรียวๆนะครับเรียวๆแข็งๆมันๆนะครับ นี่ครับใบจะเล็กๆนะครับอันนี้เป็นกิ่งทาบนะครับทุกคน นี่ครับ กิ่งทาบนะครับนี่ เขาก็จะใช้ต้น ตอนะครับแล้วก็มาทาบนะครับอันนี้ติดแล้วครับนี่ครับ ต้นก็จะเล็กนะครับ กิ่งก็จะตัดออกมาใหญ่เลยครับ นี่เอากิ่งทาบหมดเลยครับทุกคนแต่ตัวนี้ตออยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้กิ่งก็จะใหญ่หน่อย พอเขาตัดออกมามันก็จะเขาก็จะใส่ปุ๋ยไว้นะครับเนี่ย สำหรับใครที่สนใจสั่งก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ลักษณะต้นสวยครับใบเรียว ออกดำๆนิดนึง ใบเรียวเล็กนะครับ นี่ครับ ไข่พระอาทิตย์ ตัวนี้ครับไข่พระอาทิตย์แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับทุกคน นี่ครับ ต้นใหญ่ครับสูงประมาณเมตรกว่าๆแล้วครับ สำหรับใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับราคาไม่แพงครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ นี่ครับ สวัสดีครับ